แม่สาวระยองเนื้อทองช่างงามโสภาได้มาเจอขวัญ ตางน้องนางนั่งขายทุเรียน หน้า
แค่เห็นหน้าก็การันตีแล้วว่ามืออาชีพแน่นอนนะคะ ทั้งเรื่องงานลิเกและร้องลูกทุ่งค่ะ พี่แก่วัฒนาอนันต์ชื่อนี้แฟนคลับรู้จักดีแน่นอน เพราะว่าฝากทั้งงานแสดงลิเก แล้วก็เพลงลูกทุ่งไว้หลายอัลบั้มแล้ว แต่ว่าที่สร้างชื่อให้เป็นที่รู้จักในฐานะพระเอกลิเกลูกทุ่งนะคะ ก็จากเพลงดังรักสาวระยองนี่แหละค่ะ มาขึ้นเวทีสารพันลั่นทุ่งบางเขนทั้งทีก็ต้องมีพระเอกเพื่อนซีมาร่วมแจมนะคะ เห็นมาดนิ่งพูดน้อย แต่ถ้าได้จับไมค์ไม่ว่าจะร้องลิเกหรือว่าเพลงลูกทุ่ง พี่นพรัตน์ไม้หอมบอกว่าเอาอยู่ค่ะ มาชวนคุยด้วยว่าผ่านร้อนผ่านหนาวด้วยกันมาเยอะนะคะ เพราะว่ากว่าจะเป็นที่รู้จักและมีคณะลิเกเป็นของตัวเองถึงทุกวันนี้ก็เล่นเอาปาดเหงื่อกันมาแล้ว งานนี้ไม่ได้มาแค่สองหนุ่มนะคะ แต่ว่าได้รุ่นใหญ่รุ่นพี่นางเอกลิเกเก่าพี่จันทราธีรวรรณมาด้วย คุยสนุกหวนความหลังตั้งแต่ครั้งเจ้าตัวคลุกคลีอยู่กับโรงลิเกตั้งแต่ป.4 แล้วก็จับพลัดจับผลูเปลี่ยนบทบาทจากนางเอกลิเกสู่นักร้องลูกทุ่งสาว ที่แฟนเพลงรู้จักดีในฉายาสาวส่งฮาร์ดค่ะ เสียงดีลูกคอเด่น เพราะได้ลิเกคนดังมาร้องและเล่าให้ฟังตลอด1ชั่วโมงเต็ม แล้วก็ได้ความรู้จากครูสุรินทร์ภาคสิรินะคะว่าสำเนียงเสียงลิเกผสมลูกทุ่งเนี่ยมีมานานแล้วล่ะค่ะในวงการลูกทุ่งทุกสมัย มาเจอกันนะคะวันเสาร์สิ้นเดือนค่ะ พรุ่งนี้ 27 กุมภาพันธ์ เราเจอกันเวลาเดิมบ่าย 3 โมงตรงนะคะ